ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวยคุยนะโรตีอร่อยมากโรตีจริงๆอร่อยจริงๆสวยคุยนะ sister brother very beautiful brother beautiful ลูน่า sister พี่สาวสวย sister
อร่อยมากๆครับ
อืมอร่อยมากๆครับอืม
รส
T brother, thank you so much, brother. Everybody chat T brother. โรตีอร่อยมากโรตีอร่อยมากสวยคุยนะ
รสเดียวเรามากๆครับ
โรตีอร่อยมากๆครับ
เอาไว้ครับ รสดีใครอ่ะ รสดีชายครับแดงๆครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญโรตีอร่อยมากฉันไม่เคยรู้โรตีสวยงามโรตีน่าจังไหมวันนี้วันนี้ไม่ไม่ไม่
ไข่ ไข่ไข่
ไม่เคย Make roti roti สวยคุยนะ เธอจากกันไป สวัสดีครับสวัสดีครับ โรตีอร่อยมาก โรตีชีสอร่อยมากจริงๆอร่อยมาก สภาพไม่เคย สวัสดีครับโรตีจริงๆอร่อยมากสวัสดีครับสวัสดีครับ ว้าว สวัสดีครับ ดูนะสวยมากมาก สวยมาก
จริงเหรอ
จริงโรตีอร่อยมาก ดูนะโรตี one โรตีดูนะ one โรตีหนึ่งโรตีหนึ่งหนึ่งอร่อยมาก
จริงเหรอ
จริงจริง
พี่โกหก
ดูนะสวยสวย No 누나 많이 마 많이 마
โอเคได้คุณนะ
โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค누나 컵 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 สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ 누나 로티อร่อยมาก
จริงเหรอ
จริงจริง
ทำทำอันไหนได้ อะไรเนาะ You can do it.
ฮะ
You can do it.
ใช่
จริงเหรออ่ะ jin ทำเลย
ใช่
Up to you, up to you.
ฮะ Me? Okay. Um, roti egg. Roti egg.
โอเคโอเค
Okay, okay, okay,
โอเค โอเคได้
okay.
พี่โอนได้ใช่ไหม
누나 터미 팬 메이커?
อะไรนะคะ
터미 팬 메이커?
ไม่มีค่ะ
소이 코이네, 소이,
ใช่ใช่แน่
소이 코이네. 누나 no 아 에프씨? 아 F, 에프씨? 헤이. 에이. Why you,
กี่คนคะ
huh? What?
How how how
Huh?
how people? โอ้
Three thousand. Uh.
โห
You can you
พี่พี่โอเค
สวยมากสวยสวย Bro, bro, free
พี่พี่ จินเหงานะ
for everyone.
พี่พี่พี่จินเขาเหงาเขามานั่งเขามายืนขายโรตีแล้วหนึ่ง
Yes, okay. Thank you so much ครับ 누나, 어, motorcycle very very sexy.
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
어, 누나 motorcycle very sexy. 음, 나라. 음, 오케이, 오케이.
เรียกซะตกใจเลย พี่พี่เมื่อกี้ติ๊กตอกลอยอ่ะ Together together we are
อ่า ฉันไม่ค่อยรู้โลกที่สำคัญ
จ้างมาเท่าไหร่ครับ
นั้นมีค่าแค่ไหน
จ้างมายี่สิบห้าบาทเองเหรอ
อ๋อ What?
จ้างมาเท่าไหร่จ้างมา
너무 떼, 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 떼,
ขายของเหรอ
ได้
โหนี่ก็ได้
one hundred baht. one hundred baht.
One day right?
Yeah, one hundred baht.
โอเคโอ
No, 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 joking, joking.
้ So
No, free, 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 free. No, free, yeah, yeah, yeah.
we today no
No, no, free, free. I, I will pay, I will pay.
really
Yeah, yeah, ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ Together together we are
ไม่เป็นไรนะคะ น่ารัก You tattoo? Sticker. Oh.
Like uh TikTok same.
Ah, are you? Are really?
Yes.
You try to a lot?
I'm hungry now. Uh,
Oh, really?
I'm driver to seven.
สวัสดีครับ
I don't think say hi อันนึง
Eight
어?
eight same.
Egg same? 오케이, 오케이 ครับขอบคุณครับ 누나 ขอบคุณครับ누나.
เท่าไหร่คะ
No pay, no pay, no pay, no pay. I will pay, I will pay. No, no, no.
อ๋อ thank you.
Yes, yes, yes. Okay, wait, brother. 와, 누나! 아, 누나! Okay, wait, brother. 와, 누나! 아, 누나! มาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ